ติณบาลเอ้ย
โอ้ยได้ยินแต่เสียงแม่นางอยู่ใส่นออีพอเศรษฐีเอ้ยคือบังเสาเบานอพอนอ
บ่ได้บังเสาเว้าดอกนั่งอยู่ห่มกระโดนนี่ละมันเย็น
อสมานายท่งกับต้นกล้วยแต่มันบังหน้าพ่อเศรษฐีนี่
บ่ต้องบ้องดอกขั้นเพิงปุ่นอยากเห็นให้เพิ่นยางมาเสียเงินเศร้าเอา
อันงานใดกับงานนั่นเนาะ
โอ้ <laughs> เป็น
บ่เกี้ยกล้วยกับใบกล้วยบ่ใบกล้วยกับเป็นทงมาต่อบังกัน
นั่น เห็นหน้าแล้วบัดนี้พ่อเศรษฐี
เอาแยกหากันเอาเด้อเทิงไม่ออกเทิงพระกระได
โอ้ยติณบาลน้อยเป็นกำพ้อยขาดพ่อแม่มาอาศัยเพิ่งทันดูแลหญ้าอยู่สวน ส่วนอาหารที่ปันให้ผมแบ่งไปทำท่านต่อตัวพอ บ่มีทุกข์เดือดร้อนทั้งสวนหญ้าบ่เหี่ยวตาย จิตเลื่อมใสยินดีด้วยอยากทำบุญกฐินหวม
เอาดีว่า
มีศรัทธาอยู่บ่แพ้แต่แนวสิให้ผัดบ่มีสลับพอเศรษฐีครับ
โอ้ยติณบาลลูกหลาเอ้ยติณบาลน้อย
ครับพอ
คำโบราณเพิ่นยังได้เว้าคำโบราณเพิ่นยังว่าได้คำเอ้ย
เพิ่นว่าจังใดครับพอ
น้ำเพิงเรือเสือเพิงปลาเพิ่นว่าไว้คนเท่านั้นก็คือดังเดียวกันคำเอ้ย
โอ้ ครับผม
ที่ของไผ่ของมันเพิงกันย่ำหนาวหอน เสือดสานนอนหมอนมงอาศัยเฮี้ยนไม่แกนเพิงพวกเพิงมิมต่อแตนอาศัยแขนอยู่งาไม่ในดาวดานดง หงอาศัยหนองน้ำข้ามอาศัยหมอแสข้ามเอ๋ยแง่อาศัยแผ่นพื้นพ่อได้มนเห็ดโฮ ปูอาศัยลำห่วยลำท่านละหารแกงอีก7 วันพอสิแต่งองค์กฐินขึ้นแล้วถวานให้เตประสงค์
ครับ
เฮาที่ทำกุศลเพื่อแผ่ดอกอย่าน้อยอกน้อยใจไปเลยติณบาลสุธาสี
ครับพอ
หรือล่าสุธาสีมีหยังสิเว้ากับพอบ่นั่งเอ้ย
หมายความว่าอีพอเศรษฐีเมื่อนี้สิสร้างน้ำทำบุญวัติพอ
จังสันละคำเอ้ย
ปาดสมาธิถ้าพอเอ้ยสุธาสีนั่นก็ดีใจน้ำพอเศรษฐีอยู่ดอกแต่เว้าอยู่นี่อีพออยากให้ลูกอยากให้เต้าอยากให้คนใส่ทั้งสองนี่เฮ็ดบุญเฮ็ดท่านน้ำสติพอ
ความเกิดความอ่านกะว่าจังสันละคือจังแม่ปาน้อมเพิ่นผ้าป่าลุงสูงต่ำเพิ่นเฮ็ดบุญหาแม่เพิ่นนี่พ่อก็ได้ว่าอยากเพื่ออยากแพ้เอิ้นหวนชวนเอาหมู่เจ้านี่ล่ะลูกคำ
โอ้คันเฮ็ดตะของหันเฮ็ดแต่เจ้าของก็สิได้แต่เจ้าของ
แมน
คันส่วนหมู่พวกส่วนผู้อื่นเฮ็ดน้ำก็สิได้บริวาร
จังสันบุญกระจรกระจายออกไปคำเอ้ย
เอาล่ะอีพ่อเอ้ยบุญกฐินนี่มันดีจังใดเป็นหยังจังเฮ็ดจังทำจังสร้าง เว้าสู่สุธาสีและติณบาลฟังเบิ่งดูพ่อเศรษฐ
เอา
ี
ฟังเด้อคำเด้อแนวใดมันดับมันดีจือจำเอาเด้อเท้า
เว้ามวนมวนเด้อพอ
ไม่รับประกัน
ห่วย เศรษฐีบ่ได้นอนบ่เมื่อคืนนี่
จังว่าเงียบเงียบหน่อย ว้าวคอยคอยอย่าคุยกันแม่ใหญ่ นะ หานมาฟังคำก่อนบนนิทานได้ไขเสีย นักกวีได้เขียนเต็มแก้มสุนทรป้อนเข้าใส่ ฟังดีๆกะจังได้ประจักษ์แจ้งแห่งกำบวน บทสำนวนนั้นสูงค่าบ่อาจตีราคากำหนดได้คือแนวอื่นขอให้พากันตื่นอยังเอาหงอยงอกห่วงให้ตัดบ่วงไว้แห่งกามเด่น น้อม ฉันสิได้กล่าวย้ำในเรื่องกฐินทาน งานอาจารย์อุดมพรก้องสมองออกมาเบา บ่มีเดาดือดนผลงานขนาดไม่ โยมแม่หันเตยหัวละเลือง กฐินขันเพิ่นว่าไว้นั่นเป็นเรื่องตั้งแต่ดน เพิ่นได้มาคิดคนและเป็นภาคอีสานเสียง เรื่องกฐินเป็นมาจังในเอามาเว้าคอยฟังเสียงเรื่องเลี้ยงก่อนแต่มองเด่นผลเปอร์เซ็นต์หอดลอยบ่ถอยลาอ่อนผุนใด อุดมพรเพิ่นได้แต้มแต่งเทศบทประพันธ์กฐินขันเดือโยมไม่จื้อจำเบาไว้ บ่เสียดสีคนใดประพันธ์ไปตามเรื่องนิทานเดิมเพิ่มคุณค่าคนมาจากตำราเรียนมากลางแทนจนมันแน่ว่าแก่ใจ เว้าไปหลายกะบ่ได้โยมสิว่าสันฝอยแม่นบ่แม่ประนอมมือ เทศลอยลอยบ่มีจุดพูดลายยันมันกว้าง สาธุชนทั้งปวงอยากฟังก่อนไปนาเสียนมาเริ่มนาทีก้าวถึงสิริธรรมเศรษฐีมีสมบัติมากล้นคนกะย่องว่าทั่วแดนแม่ใหญ่ บ่มีทุกข์ยากแค้นสนุกนั่งนอนกิน มีทรัพย์สินเงินทองพร้อมสิ่งของนั้นเหลือใส่ จิตเลื่อมใสในท่านสร้างทางกุศลบ่หยุดย้อนภรรยาบ่แสนงอนทาสท่าสีใหญ่น้อยอาศัยสนนั่นเพิ่งบุญเนี่ยเศร้าหรือแรงกะบ่บนบ่ขัดคุณเครื่องใจ ในครอบครัวสิริธรรมบ่กำดำหมองคำเนี่ยถือศีลธรรมเอาไว้เลี้ยงง่ายบ่ปล่อยดามให้บุรุษตินนาบานดูแลสวนดอกยางอาศัยเพิ่งเพื่อประทัง บ่ได้คิดค่าจ้างตามแต่เสียนใจ สุทาสีนางสมัยให้ลำเลในสวนกว้าง รักษาดวงบุพาไม้ในสวนในบ้านแบงทั้งหน้าฝนหน้าแรงให้อดไปนั่นใส่ปุ๋ย นัง สุทาสี
ว่ามาโลดพ่อเอ้ยสั่งหยังกะสั่งมาโลด
อย่ามัวเฉยเพิ่นสิเว้าบ่เอางานหาเล่นบ่าวเขาสิว่าขี้ข้านสาวบ้านหันเตยหัวละเรื่องนี่สิใส่ ใหญ่ ไม่ให้อยู่แต่ส่วนไม่อย่าไปเกี่ยวน้ำอิดปูนอย่าในนี่ละคุณ อย่านกตนในเทียมทาน เพียรขยันทำสร้างการงานอย่าขานแต่งเดินนางเด้อคุณอ้อมแกงเข้าน้ำไม่เน่าขึ้นว่าหวมเอียน แนวใดๆอย่าให้เปลี่ยนไปหน้าพองให้มองดำ เจ้าทั้งสองให้เคารพอย่าทะนงเกินนายจ้างให้รู้ทางเจ้าของง่ายไปดูสนอย่าหลงทางอย่าเป็นป่าเรือนน้ำอย่าเป็นกล้วยที่เลือนเครือ นาเฮาให้ความเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่มาหลายปี นาด้วยความเมตตาปานีบ่ยำยีสักหน่อย เพิ่นว่าแสงหิ่งหอย บ่มีเทียมแสงพระจันทร์สองกำบวงไต้หมื่นเล่มบ่ใสแจ้งว่าแข้งเดือนฟังคำเตือนคำห้ามคอยพากันจำศีลธรรมไม่มันเกณฑ์ ลานาง สุธาสีตินนาบานหอดเลิกงามยามแมนเฮาสิจัดแต่งตั้งกฐินพร้อม นา แห่กำบวนนั่นละนางให้เตรียมทาน แม่นซอย นอนนั่นเด้อ ตินนาบานเด้อเจ้าอย่าใจหน่อยอย่าหงอยเหงาเอาอังเหตุก่อนนายเลิกที่หลังใจซื่อสัตย์อีกด้วยคนสิย่องว่าดี
ครับ
สุธาสีเอ้ย
จ้า
อย่าหมองเศร้าให้เอางานขยันแต่งเด้อคำแพงเด้อ
จ้า
อย่ามัวท่าตั้งแต่แป้งแง้งหนาบ่ได้การ พี่น้องหันเตยหัวละเลิงแหงมิตาผู้ปากเป็นปากเงาๆอยู่ เขาสิตีห้าวเขาย่านเขาตีเจ้า
โอ้ย่านเขาตีสุธาสี บ่ต้องคิดทุกข์คิดยากดอกย่ามพอสุธาสีบ่เป็นจังสันดอกพอ
ขั้นเป็นจังสันพอว่าแนวใดงานกฐินสิมาจ่อบ่มีแนวสิท่านต่อ ขอให้น้อมใจซอยตามหน้าที่ผู้น้อยค่อยถาว่าแห่น้ำเอาโรดเด้อตินนาบานสุธาสีเอ้
ครับ
เป็นจังใดอตินบาลได้ยินอีพอเศรษฐีเว้าแล้วเป็นตาซื่นอกซื่นใจนำเพิ่นบ่
โอ้ยพี่ก็เป็นตาซื่นอกซื่นใจในบุญเพิ่นสิพาเฮ็ดอยู่ดอกลา แต่ว่าอ้ายก็จักจังใดสิหาหยังมาทานนำเพิ่นดอกสุธาสีเอ้ย
เอาจังสั่นความในจิตในใจของเจ้ามันเป็นจังใดอีพอเศรษฐีเพิ่นสิว่าพาเฮ็ดบุญกฐินนี้ ลองเว้าสู่สุธาสีเว้าสู่พ่อเศรษฐีเว้าสู่พี่สู่น้อง บ้านหัวละเลิงหันเตยฟังเบิงโดไอตินบาล
อดสะฟังเด้อแม่เด้อ เห็นแต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่มีข้าวต้มคือจังงานบุญพระเวทอะเนาะ
นั่นแล้ว
จำได้อยู่ได้แม่ออกฟาดข้าวต้มใส่
ไอตินบาล
บ่จะได้สุธาสี
บ่มีข้าวต้มแต่ว่ากล้วยดิบนี่เจ็บกว่าข้าวต้มเด้
โอ้ยอย่าเฮ็ดบาปปานนั้นเถาะอีพ่อเศรษฐีเฮ็ดแต่ว่าได้ฮ้องใส่รถแห่ก็ฮ้องโพดฮ้องโพเนาะ
บ่แม่นฮ้องธรรมดาเด้
ฮ้องจะได้
บางเทศพระเวทเพิ่นกำลังมาเด้อไม่ออกดึกปั๊บเข้าปากไวเลย
โอ้ยอย่าเฮ็ดบาปพระคือบุญพระเวทเด้อไม่ออกเด้อ เอา
เอาว่าเบิ่งด้วยตินบาลเอ้ย
บัดนี้ ในตอนนี้ตินบาลบ่ล่วงเดินจำเจอเศรษฐีสอน เพียรสั่งบอนระวังตัวต่ำสูงได้เรียนรู้ งานหนักเบากะทนสู้สมเป็นชายบ่ใจมัว ตินนาบานโนพอบ่เคยก่อเหตุร้ายให้มันบุญแก่เจ้าของ เนอ บ่มีญาติพี่น้องพ่อกับแม่กะตายดามเกิดมาจนแสนอาภัพนับว่าสวยเกินเพื่อนบ่มีเฮือนสิเศร้าสนเป็นผลกรรมนั้นนำแต่ง แหงคิดไปบัดแหงกลุ่มเลยใจหน่อยได้งวมเหงาโหเด่นนอง คือจังเสือสาดเผาคนยังเอาขนิ่งหาเสือหอยหน้าคนยังงมคว้าแสวงหาคน ตินนาบานเกิดมาเป็นคนจนบ่มีเฮือนสิเศร้าสนกลายเป็นคนไร้ถิ่น อาศัยอยู่อาศัยกินด้วยทำงานรับจ้างทางมนก้นต่อ พ่อเศรษฐีเป็นคนเลี้ยงให้แรงงานวันละนิดหน่อย ตินนาบานผู้ตำต้อยมีบุญหน่อยซ้ำเม็ดสาย เนื้อ ดูแลสวนคงเขตค่ายสวนหญ้าอ่อนสะบัดเขียวเที่ยวเบิ่งแยงแปลงสาธิตเจ็ดกันให้มันเชิญมีใส่ปุ๋ยทั้งรดน้ำทั้งพ่นยาตามหน้าที่ เงินรางวัลกะบ่มี ทั้งเงินเดือนกะบ่ได้อาศัยเขาดอกเพิ่นกิน ตินบานแก่สีดินแล้วดินอยากสั่งก่อทั้งสินท่านขาดอาหารทั้งเงินสิแต่งท่านเข้านี่ มีปัญญาประจักษ์แจ้งเห็นศีลธรรมอันล้ำค่าใจเปี่ยมด้วยศรัทธาจนน้ำตาเอ่อย่อยขาดเงินแบ่งสิห่วมบุญเด่นนอน แห่งคิดไปใจแห่งบุญมัวคุณอยู่คือตมยันบ่สมมานุนึกดังใจที่ไม่ไว้ ตินนาบานปานไฟไหม้เผาหัวใจฮ้อนยิงเล่งหายังกะบ่พอได้เก่าก้นนั่งซึม หมู่เปิ้นแสนปาเปื้มสนุกใจสำบายโกตัวอยากทำแนวใดขาดทรัพย์สินพองจนแบงปากบ่ไปไอเสียงแห่งใจบ่แข็งแห้งกะอ่อน โลกนี้คือละครฉากนี้เป็นสำนีมันแสนเศร้าอังอุลา แนวดอกฟ้ากับดอกหญ้ามันเหินห่างไกลกันอีก7 วันมอโหมบุญจิตอันทุนเสท่านรวม ความจนความกำไว้คิดบ่ลงในหัวใจบาดาลอันลดตันปอง ว่าจังได้ละผิดน้องมีบ่นอคนสิช่วย ฉันละนาม สัทธา โยม นอนนอน นอนนอน สมานังมิดอิงติงดีแต่แม่ออก พ่อเศรษฐีครับการดูแลสวนหญ้าเขียวขติเขียวขจี ทุกกำบ่มีแห่งเหี่ยวตาย แต่ว่าใจผมนั่นอยากทำท่านห่วมกฐินน้ำทันพ่อเศรษฐีสละครับพ่อ บุญคุณให้ข้าวน้ำอาหารต้มออมแกงพ่อเศรษฐีให้ผมนี่มีอยู่มีกินซุมือก็ดีแล้วล่ะครับพ่อเศรษฐีเอ้ยติณบาลนี่สิบ่ขอรบกวนอีหยังดอกครับพ่อเศรษฐี อันผมนี่บ่แม่นแนวสิคิดสิอ่านหามาเฮ็ดบุญร่วมท่านนำพ่อเศรษฐีดอกครับพ่อ
เอา
เป็นจะไดครับ
พ่อก็ยัง บ่ให้เกรงอกเกรงใจ อยากได้เงินเดือนเงินดาวพ่อก็สิแบ่งปันให้ตามส่วนตามสมควร ถือว่าบ่เป็นการรบกวนอยากได้เงินเดือนหรือเงินดาวเสื้อผ้าอาภรณ์หมอนหมอน เพื่ออยากไปร่วมบุญร่วมท่านบอกมาเลยเจ้าสิเศร้าเจ้าสิหมองเฮ็ดหยังดัดติณบาล
พ่อครับเป็นเงินทองเสื้อผ้าอาภรณ์หมอนมุงทั้งสิ่งของเครื่องใส่ปันให้บ่อยากเอา พ่อให้คุณเขานำทั้งให้ผักซ้อน้ำกะหากดีเหลือหลายบ่อยากพันละหน้าสิน เพิ่นบอกว่ากู้ยืมเพิ่นมากินเบียดเบียนเพิ่นมาใส่รบกวนเพิ่นมาท่านย่านผลบุญนั่นบ่เต็มเปี่ยม ติณบาลเป็นคนรู้จักเจียมบ่แม่นคนเห็นแก่ได้อย่าเอาให้ถอครับพ่อเศรษฐีเอ้ย
อ้าวขั้นบ่เอาเงินเอาทองของใส่ผ้าผ่อนแพร่สบายนอคำนอ
ครับพ่อ
พอสิเพิ่มข้าวน้ำปลาเนื้อเครื่องกินสิยินดีถวายให้ภิกษุสงฆ์ก็แล้วแต่เป็นคนทุกข์ยังให้ตามใจเจ้าปรารถนา
ครับ ครับผม
แล้วจึงหันจามาเว้ากับน้อยนอสุธาสีเอาบ่เงินทองของเศร้าสิท่านบ่สุธาสีเอ้ย
พ่อเศรษฐีเอ้ยคันเอาเงินมาแจก แล้วกันท่านนำพ่อเศรษฐี กะซ้ำบ่สิบ่แม่นยืมเงินผู้อื่นไปท่านน่ะติพ่อเศรษฐี
อ้าวพอบ่อยเกิดเนี่ยนั่นก็ยังไหวซ้ำลูกซ้ำเต้าจะได้ยันน้องละลูกหลา
โอ้ยบ่คิดมันก็คิดอยู่ล่ะพระพุทธเจ้าเพิ่นว่า คันถ้าอยากกินอยากทานก็ให้เอาทรัพย์สินเจ้าของไปทานเงินในเครื่องบริวารกฐินก็บ่ให้ติดหนี้ติดสินมาทานจังสั่นเด้ล่ะพ่อ
เจ้าเกิดแนวนั่นหรอว่าเต้
เอามาคือบ่ดัง
ผูกข้อให้ยายเอาผูกแขนให้ยายอยู่
ตีว่าเป็นผูกข้อให้ยาย โอ้ผูกแขนให้แม่ใหญ่ เอาเจ้าสั่นกับฟังสุทธาสีนั่งหล่าสิเว้าเด้อพอเด้อ
เอาเว้ามาเบิ่งมีจังใดความในจิตในใจนางลูกหลา
บัดเน สุทธาสีได้ฟังทาน สิริธรรมเศรษฐีกล่าวโยมแม่เอ๋ย ฟังเพิ่นจาเพิ่นเว้าหากนวลนิ่มอร่อยหูเด็กน้อย หน้าที่งานฉันหากรู้บ่นิ่งอยู่ดอกดูดาย บ่เถียงนายบ่ขัดใจสิแต่งตามบัญชาท่าน บ่ได้สาบบ่ได้ซอรักษาสวนดอกไม้ บ่มีให้เหม็นเหี่ยวเฉาเด็กน้อย เพื่อตอบแทนค่าข้าวโภชนาอาหาร ค่าพักเซาเฮือนซานท่านเศรษฐีผู้ใจกว้าง เวียงทั้งปวงสุทาสีสาวใสหากสนใจทุกเช้าค่ำมา ทั้งพรวนดินรดน้ำจนงามล้นทั่วสถานเด็กน้อย บ่นอนเว้นบ่เกียจคร้าน ย้านคนว่าสันหลังยาว ยังรักนวลสงวนสาวบ่เน่าแมงคันมีแป้วนา บ่มีแนวให้หมองเศร้า บ่มีราคีขาวให้ชาวบ้านเพิ่นเปิดนาย โยมเมกเอ้ย ฮู้สำนึกในใจบ่ใฝ่สูงอีกด้วย ขนองตื้อกะบ่เป็นเด็กน้อย สำนึกตัวอยู่บ่เว้น บ่เคยเพ่นพยองตน บ่เป็นคนลืมตัว บ่แม่นงัวลืมเท้า เพิ่นว่ายาว ฉันก็ว่ายาวด้วย เพิ่นว่าสวยก็สวยฮ่วม ความบ่ดีฉันบ่เว้าให้มันเศร้าแม่นเก่าหมอง เพิ่นพาฮ้องกันจังฮ้อง ฮ้องบอกสงสารตนแน่ เพิ่นนั้นเป็นคนรวย ฉันนั้นเป็นคนสวน เฮ็ดจั่งใดสิทำได้นา แสนจนใจผู้สากดอย เป็นกำพร้อยไร้ที่พึ่ง โยมเมกเอ้ย ทั้งเฒ่าแก่โคตรเสือ ตระกูลเงานั้นอยู่ไสเด็กน้อย จากอยู่เหนืออยู่ใต้จนเติบใหญ่เป็นสาว บ่เห็นอาวบ่เห็นอานั้นป้าลุงพ่อคราง อดีตหลังของข้า ชีวิตการเป็นมา ละอาเอา โอ้ แม่นให้นี่ พระคุณท่านเศรษฐีใหญ่กว่าดินกว่าฟ้า ทาสีลาได้เพิ่งพิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ่เหนียงในสังฉัน เรื่องสำคัญบ่ปิดบัง ส่วนระวังแลลาม ส่วนให้ทำบุญสร้างบ่ถือสาว่าเป็นทาส อนุญาตให้ก่อสร้างประสงค์ตั้งแม่นร่วมบุญเด็กน้อย ยินดีเข้าร่วมหุ้นบ่ขาดคุณบ่เคืองใจ ให้เงินทองเป็นแรงงานฝ่ายฉันบ่กวนทาน เอาของเพิ่นไปทาน ย้านผลามันสูญเสียง ย้านผลบุญบ่เต็มเปี่ยม บ่ต้องเตรียมแต่งให้ คันหาได้จังสิทาน อย่าว่าฉันคัดค้าน เว้าออกจากใจจริง สัจจะยิ่งสุทธาสี สิร่วมบุญในจนได้ หาเข้าของเงินใส่ ไปกินทาน ถวายทาน โยมแม่เอ้ย คันบ่ได้ทานหลาย ทานแต่เพียงเล็กน้อย กะใจค่อยนา ซื่นมานุ ซื่นมานุนอ ซื่นมานุน น้อม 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 น้อย น้อม พ่อเศรษฐี